มาดูวิธีการใช้งานนะครับผมตั้งแต่ตัว start แล้วก็ตัว control เนาะ พวกเนี้ยจะไม่ค่อยเหมือนกับโฟล์คลิฟต์เท่าไหร่มันก็คือใช้ระบบ control เหมือนกันแหละ
เขาเหมือนกันแต่
แต่แค่ว่ามันโยกมันอะไรเงี้ยมันเป็นเน้นก้านเดียวนั้นมันจะแบบก้านหนึ่งทำงานอย่างหนึ่งเนาะแต่นี่ก้านหนึ่งมันหมุนได้กี่ทิศนะ4ทิศ
ก้านเดียว ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
มันก็จะทำงานได้ 2-3 อย่างอยู่ในอันเดียวกันเริ่มเลยสตาร์ทรุ่นนี้คืออะไรบิดกุญแจ
ใช่ครับ
ลองเลย อ๋อบิดกุญแจแค่นี้เลยเหรอ
ใช่ครับ
นี่สตาร์ทแล้ว เอาดับด้วยเลยอ่ะ
ดับนี่ดับนี่คือดับกุญแจ
ดับกุญแจก่อนถ้าดับกุญแจก่อน
ดับกุญแจก่อน ใช่ครับ
ดับยัง
ดับเอา
แล้วก็เรามีตัวปุ่มดึงปิด อันนี้จะเหมือนกับตัวโฟล์คลิฟต์ของตัวเครื่องจีนเนาะ
ครับ
จะมีสายดึงดับเขาเรียกสายดึงดับนี่คือการสตาร์ทและการดับเครื่องโอเคเดี๋ยวคราวนี้เราลองมาดูตัว control ลอง ไอ้ตรงนี้ทำอะไรเนี่ย
อันนี้ก็คืออุปกรณ์เสริมครับ
อ๋อยังไม่มีอันนี้ก็จะเป็น control หลักอยู่อันนี้
ใช่ครับ
อันนี้จะเป็นอุปกรณ์ control เสริมใส่อุปกรณ์เสริมแต่ตรงนี้ไม่มีก็คือไม่มีอะไร
ครับ นี่อะไรครับ
อ๋อเพราะว่ามีสายน้ำมันไปอยู่ไง
ใช่ครับสายน้ำมันต่อไปรอ
มันเดินไว้อยู่
เราสมมติว่าเราใช้ที่บีบแล้วก็ต่อใส่แล้วก็ใช้ได้เลย
โอเคก็คือเรามาอธิบายเจ้าตัว control หลักไอตัวอุปกรณ์เสริมเนี่ยอ๋อมันมีตัวนู้นติดเดี๋ยวค่อยไปอธิบาย
ใช่ครับ
เอาอุปกรณ์หลักก่อนอะไรสำคัญกว่าเดินหน้าถอยหลังซ้ายขวาอะไรสำคัญหรือว่าสำคัญหมดแหละ
ก็ขึ้น สำคัญหมดแล้ว
อ๋อสำคัญหมด
ใช่ครับพอดึงขึ้นเนี่ยดึงขึ้นก็คือยกขึ้นเลยดึงมา
นี่ดึงดันขึ้นเอ้ยเขาเรียกอะไรดันเข้าหาตัว
ดึงขึ้น
ดึงขึ้น
ครับดึงขึ้น แล้วก็ดันลงดันลงก็คือวางลง
ดันลงดันไปข้างหน้าคือวางลง
ครับ
ดันออกนอกตัวทางนู้นล่ะ
คือเท
เทลองดูดิ ขวาคือเท ซ้าย
ซ้ายคือตัก
ตัก ใช้งานง่ายๆแค่นี้
ใช่ครับใช้ง่ายๆตัวเดียว
มันเหมือนจะยากนะแต่ว่าเดี๋ยวพนักงานใช้ทุกวันหรือคนใช้มันก็โอ้ยควงกันมันเลยนะ
ใช่ครับ บางทีถ้ารถธรรมดาจะมีสองขา
อ๋อ
กระเป๋าหน่อยก็จะมีสองขาขายก ขาเท อันนี้อยู่ในตัวเดียว
โอเคก็ ลองดูสิ ลองดึงสูงๆเลย ตัวนี้รุ่นนี้นะครับผม ZL920A ก็จะยกเทสูงได้ 2.4 เมตร แรงม้านะครับอยู่ที่ 74 แรงม้าเลยนะฮะเครื่องยนต์ 55 กิโลวัตต์เลยนะครับผมก็จัดให้แรงๆมาเลย นะครับแล้วก็ บุ้งกีครึ่งคิว 0.5 M3 0.5 คิวนะครับผมลูกบาศก์เมตร เรทน้ำหนักก็ได้ถึง 1 ตันเลยนะครับผมโอ้โห น้ำหนักตัวรถอยู่เกือบ 3 ตันเลยนะครับผมน้ำหนักตัวรถอยู่ 3 ตัน รถนี้ผลิตปีนี้เลย 2024 ก็เห็นอย่างชัดเจนเลย Kitaru แบรนด์เดียวกับ Multi-X นะครับทดลองมาที่บางนาตราดกม 18 มาง่ายๆเลยที่จอดรถเยอะแยะมากมายนะครับจะเอารถทัวร์มาจอดเลยก็ได้ นะครับมากัน 30 คนก็พร้อมพร้อมเนาะ โอเคนะครับผมยังไงฝากไว้ด้วยนะครับผม Kitaru นะครับผมเจอกันครับผมลูกค้า